คุณผู้ชมคะในสภาพสังคมตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีอะไรเราต้องช่วยกัน โดยเฉพาะเรื่องการช่วยเหลือเด็กที่โดนทำร้ายค่ะ แค่คุณผู้ชมโหลดแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กไว้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเด็กๆเหล่านั้นได้แล้วค่ะ
ภาพแห่งความสุขและเสียงหัวเราะของเด็กที่คุณเห็น อาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กทุกคน เพราะยังมีเด็กอีกมากมายที่ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายจากคนในครอบครัวคนใกล้ชิดหรือบุคคลอื่นๆทั้งในบ้านโรงเรียนหรือชุมชน เด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงทางจิตใจ เด็กที่ถูกละเมิดทางเพศ เด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือปล่อยปละละเลย เด็กที่ถูกแสวงประโยชน์เช่นการบังคับให้เด็กไปขอทานหรือการใช้แรงงานเด็ก รู้แล้วอย่าเฉย เมื่อคุณพบเห็นเหตุการณ์เหล่านี้สามารถแจ้งเหตุผ่านสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่ และช่องทางใหม่ Mobile Application คุ้มครองเด็ก แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก รองรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ไอ เอส ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play ทำการค้นหาแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก แล้วกดติดตั้ง หลังจากนั้นกดลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน พร้อมกับระบุอีเมลเพื่อใช้ยืนยันตัวตน กำหนดชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน จากนั้นกดลงทะเบียน หลังจากลงทะเบียนแล้วคุณจะได้รับอีเมลเพื่อยืนยันการลงทะเบียน เพียงกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียน เท่านี้คุณก็เป็นเครือข่ายคุ้มครองเด็กได้แล้ว คุณสามารถแจ้งเหตุได้โดยการเข้าแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กและกดปุ่มเข้าสู่ระบบ กรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบจะพบหน้าเงื่อนไขและข้อตกลงการใช้งาน รวมถึงเมนูการแจ้งเหตุ ติดตามผลและข้อมูลส่วนตัวที่สามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้ เมื่อรับทราบเงื่อนไขและข้อตกลงแล้ว สามารถแจ้งเหตุได้เลย ผู้ประสบปัญหาจะแจ้งเหตุด้วยตนเอง หรือประชาชนจะแจ้งแทนก็ได้ โดยเลือกความเกี่ยวข้องกับผู้ประสบปัญหาด้วย ระบุสภาพปัญหา สถานที่เกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทันการ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มส่ง ข้อมูลการแจ้งเหตุจะเป็นความลับ การแจ้งด้วยเจตนาที่สุจริตจะไม่มีความผิดใดๆ เมื่อแจ้งเหตุแล้วคุณจะได้หมายเลขรับแจ้ง คุณสามารถติดตามการช่วยเหลือได้ผ่านแอปพลิเคชัน เจ้าหน้าที่จะบันทึกแจ้งเหตุเข้าสู่ระบบ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลร่วมกับเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพ เด็กเยาวชนทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองและดูแล โดยไม่แบ่งแยกเพศ สัญชาติ เชื้อชาติ และความคิดความเชื่อ มาร่วมเป็นเครือข่ายในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กเยาวชนอยู่ดีมีสุข ปลอดภัยในครอบครัว ชุมชน และสังคมแวดล้อมที่คุ้มครองและดูแล
ก็อยากเชิญชวนนะคะทุกท่านเข้ามามีบทบาทจรรโลงสังคมไทยนะคะให้เหตุการณ์การที่เด็กเยาวชนถูกรังแกหรือถูกเลี้ยงดูไม่เหมาะสมหรือถูกกระทำทารุณต่างๆได้หมดไปในสังคมเพียงท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือสังคมนี้ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนค่ะ
แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก สิ่งดีๆที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนมอบให้สังคม